เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขามาเป็นทหารเกณฑ์หรือมาเป็นพลทหารรับใช้ชาติไม่ใช่มารับรองรับมือรับตีนของพวกคุณเพราะฉะนั้นกองทัพบกและ กระทรวงกลาโหมสุทินคลังแสงต้องรีบดำเนินการครับ อย่าช้านะครับเนี่ยพยานหลักฐานมันชัดดูคำแถลงการของกองทัพบกเนี่ยจะดำเนินการอะไรลงโทษทางวินัยมันต้องลงโทษทางวินัยไล่ออกจากราชการสมมุติทำผิดจริงนะ แล้วก็ลงโทษทางอาญามาตรา157มาตรา295 309มาตรา278นะกระทำอนาจารนี่ก็10 ปีนะทำร้ายร่างกาย2 ปี ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ10 ปีความผิดต่อเสรีภาพอีก3 ปีคือต้องดำเนินคดีทุกดอกจริงไหมครับพี่น้องประชาชนมันจะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่าง แล้วเอาทหารพลทหารเนี่ยมายืนแก้ผ้าเนี่ยมีคนเดียวนะครับ นะดูจากตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าอะไร 6-7 คนหรือไงอ่ะ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนว่ายังไงล่ะแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องว่าไงมันต้องเร็วอ่ะวันสองวันนี้ต้องไล่ออกได้แล้วอ่ะอย่าช้านะครับประชาชนรอไม่ได้นะความยุติธรรมเนี่ยมันต้องรวดเร็วถ้าช้าเนี่ยมันก็ไงคนก็มองว่าเฮ้ยวิ่งเต้นกันหรือเปล่าวะวงการทหารเป็นแดนสนธยาหรือเปล่าวะคนแม่ก็ตั้งคำถาม เพราะไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดนะ ในระบบทหารนะซึ่งเขาบอกว่าโอ้ทหารชายชาติทหารเอาไปสั่งคนจับเขาแก้ผ้าประจานเขาสมมุติว่าเป็นคุณหรือมึงโดนแบบนี้บ้างคุณจะรู้สึกอย่างไรจริงไหมครับพี่น้อง นะครับนะคุณพัฒน์บอกแชร์ให้แล้วขอบคุณครับ เนี่ยหลายคนบอกว่าพี่เดมันทำเกินไปเนี่ยหลายคนก็บอกอย่ายอมมันยอมไม่ได้ นะครับไม่ได้นะครับอย่าเรื่องแบบนี้มันต้องเอาให้หนักผู้บังคับบัญชาใครเป็นผู้บังคับบัญชาของไอ้นายสิบคนนี้เนี่ยมันก็ต้องได้รับการลงโทษหรือไม่ปล่อยปละละเลยนะให้เขาบอกไปยืนตากฝน6 ชั่วโมงเนี่ย พี่น้องประชาชนคิดอย่างไรครับ คิดอย่างไรนะครับนะคิดอย่างไรนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะต้องติดตามดูว่าจุดจบมันเป็นยังไงจะต้องมีคนถูกติดคุกไล่ออก นะงดบำเหน็จบำนาญไปนะแล้วก็ทำอะไรต่างๆต้องนึกถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ นะครับ นะต้องนึกถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ นะคนเรามันเท่ากันไม่ใช่เป็นทหารแล้วมึงอยากจะเตะจะตบจะกะสั่งแก้ผ้า นะเอาไม้สวนดากหรืออะไรต่างมันไม่ได้นะครับจริงไหมครับพี่น้องครับ จริงไหมครับ นะฮะ จุกรูนะฮะ นะครับเนี่ยต้องไล่ออกทันทีครับต้องเร่งด่วนครับ นะเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดไปโดนกับญาติพี่น้องตัวเองบ้างจะรู้สึกอย่างไรเนี่ยนี่ความเห็น นะครับนะความเห็นของพี่น้องประชาชนที่แสดงความคิดเห็นเข้ามาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องตามต่อ นะพี่เดก็ต้องตามนะฮะแล้วก็นำมาเล่าต่อนะครับนะเพราะเป็นเรื่องที่สำคัญมาก อันนี้ก็คือเรื่องแรกนะครับที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะฮะ ก็รายงานสดเขาบอกว่าทบ.ต้องตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง ข่าวพลทหารถูกทำร้ายจับแก้ผ้ายืนตากฝน6 ชั่วโมง ถ้าพบว่าเป็นความผิดจริงลงโทษทางวินัยเคร่งครัดไม่ละเว้นขอบคุณที่แจ้งเบาะแสนะครับ <coughs> นะฮะเขาบอกว่ากรณีผู้แจ้งว่าพลทหารในสังกัดกองพันทหารม้าจุดๆนะครับถูกทำร้ายในหน่วยโอ้โหทำร้ายในหน่วยเลยนะครับ นะพบจะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายโอ้ ยังไม่พบการกระทำความผิดอีกแล้วครับ <laughs> ผมว่าประชาชนก็พบกันทั้งประเทศนะครับก็ฝากนะครับเขาบอกว่าถ้าพบเป็นเรื่องจริงนะโอ้ ยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ก็โพสต์กันทั่วโซเชียลแล้วยังไม่รู้ความจริงนะครับก็ฝากกองทัพบกนะฮะ ถ้าพบว่าเป็นเรื่องจริงยังไม่ใช่เรื่องจริงหรอกครับโอ้โห แหมนะครับ ประชาชนเขารู้กันหมดแล้วครับ ทั่วโซเชียลทั่วโลกแล้วดูได้ทั่วโลกรู้กันหมดแล้วเหลือแต่กองทัพนะครับเร่งดำเนินการเนี่ยเขารู้ความจริงกันหมดแล้วครับ เร็วเลยครับเรียกมันมาสอบถามนะก็จบแล้วมันไม่มีอะไรเรื่องยากเลยนะระบบทหารเรียกมาที่ นะมึงทำจริงหรือเปล่าจบแล้วไม่ต้องเยอะแยะอะไรครับ นะครับ นะอันนี้ก็เรื่องแรกนะเรื่องทหารเหินเนี่ย นะจริงๆแล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยถ้าผมมีเวลาว่างเนี่ยผมจะมีแถลงข่าวอีก 4-5 ราย นะครับหลายเรื่องเลยเช่น นะ พวกอาจารย์ฮวงจุ้ยเบี้ยวเงิน นะคนดังออกทีวีนะครับเป็นอาจารย์ฮวงจุ้ยเบี้ยวเงินก็มีไม่อยากจะเอ่ยชื่อ ดารานักร้องนักแสดงโกงเงิน นะ เยอะเลยแล้วก็มีอีกหลายคดีครับวงการบันเทิงเนี่ยแล้วคดีดังๆก็อีกหลายเรื่อง นะครับแต่ปรากฏว่าอาทิตย์หน้านี่แม่งวันจันทร์ว่างวันเดียว วันอังคารก็ขึ้นศาลคดีฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลังจากนั้นต้องไปอยู่ขอนแก่น นะครับพุธพฤหัสศุกร์ไม่ว่างเลยอะนะภาระมันหนักจริงๆอาทิตย์หน้ายังมีแถลงข่าวคดีดังๆหาข่าวให้นักข่าวหลายคดีอยู่ นะแต่ปรากฏว่าอะไรฮะ นะครับไม่ว่างต้องไปว่าความที่ขอนแก่นนะครับใครอยู่ขอนแก่นก็นะพุธพฤหัสศุกร์นะครับ3 วันพี่เดย์อยู่ที่นั่น ก็ไปต้อนรับไปถ่ายรูปไปอะไรต่างๆกินวงกินไวน์กัน นี่มานี่2 วันผมก็ซัดไวน์2 วันติด นะครับนะก็หาที่กินวงกินไวน์กันวันแรกฝนตกก็ไปนั่ง กินข้าวต้มที่ร้าน พุ้ยข้าวต้มพุ้ยสวนดอกตรงข้ามตรงปากทางเข้าวัดสวนดอกนะครับก็แถวนั้นก็เจอเอา FC เยอะอยู่ นะ นะครับก็มีเรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพผมดูข่าวครับ นะผู้ประกาศข่าวชื่ออะไรคุณมนัสไงตั้งสุข นะครับผู้ประกาศข่าวเนี่ยสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าอะไร นะอายุยังไม่มากเลยครับ นะผู้ประกาศข่าวคนนี้ปรากฏว่าวูบหมดสติเสียชีวิตไป ไม่รู้ว่าเส้นเลือดในสมองแตกหรืออะไรนะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับเนี่ยคนเราอายุน้อยๆจากไป อย่าไปเครียดเยอะอย่างพี่เดชไม่ค่อยมีความเครียดเรามีแต่ความฮา ชีวิตแม่งฮาอย่างเดียว นะครับเรื่องชาวบ้านก็ไม่ใช่เรื่องของกูพูดเสร็จก็จบไปทำคดีเยอะแยะมากมาย นะครับ นะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราเราอย่าทำตัวเป็นตัวความอะไรบางคนเป็นทนายทำตัวเป็นตัวความ นะครับอันนี้ก็คือ มา เล่าให้พี่น้องประชาชนว่าอย่าไปเครียดมากถ้าเครียดมากเนี่ย นะครับเราก็จะมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรง ครับออกกำลังกายบ้างพักผ่อนบ้างเข้าวัดเข้าวาบ้างอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ก็เรียนพี่น้องประชาชน นะครับนี่เขาบอกอะไรพี่เดระวังตับวายนะครับอ๋อไม่เป็นไรแล้ว กินวายตายไม่เป็นไรครับดีกว่าเครียดตายถ้าเขาบอกเป็นอะไรตายครับกินวายตายไม่เป็นไรแล้วเกิดมาแล้วคุ้ม60กว่านี่ถือว่ากำไรแล้ว บางคนเพื่อนผมยังไม่ถึง60เลยไปกันหมดแล้ว นะกินวายตายไม่เป็นไรแล้วครับ นะเพราะว่าตายเพราะความชอบ แต่ถ้าเครียดตายเนี่ยผมไม่ไหวนะไม่ work จริงไหมครับ นะ นะฮะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ฝากออกกำลังกายเนี่ยยืดเส้นยืดสายเนี่ยผมดูขนาด นะจัดรายการก็ต้องแบบพยายามออกกำลังกายนะครับ เห็นนะ เห็นว่าเรายังฟิตอยู่เมื่อวานนี้6 ชั่วโมงนะครับ โอ้โหผมยืน6 ชั่วโมงเลยอะ ขนาดแก่ขนาดนี้บางคนอายุไม่ถึงแล้วไม่ยืนเนี่ย บอกแขว่งขาแขว่งอะไรต่างๆแต่ไอ้พวกนวดเนิร์ดระวังนะว่ากระดูกกระเดิกหักนะครับนะ นะครับเสื้อสวยนะครับขอบคุณมาก ให้ลูกน้องไปซื้อมาลูกตัวละ 6,000 หรือ 10,000 นะจำไม่ได้เสื้อเนี่ยตัวเนี้ย ก็ใส่ให้มันดูหล่อดูอะไรต่างๆนะ ลงทะเบียน 10,000 กันหรือยังครับก็หวังว่าจะได้เงิน นะครับเงินดิจิตอลแต่ถ้าเกิดวันที่14สมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่า นะ เศรษฐาตกจากเก้าอี้เนี่ยเงิน 10,000 บาทจะได้ไหมชาวบ้านเขาก็พะวงอยู่นะผมมาเชียงใหม่แล้วก็บอกว่าพี่เดถ้าเกิด14 สิงหาเนี่ย เศรษฐาเนี่ยหลุดตำแหน่งเนี่ย นะครับแล้วเราจะได้เงินดิจิตอล 10,000 วะโอ้โหเสียวอยู่นะ เพราะว่าถ้าเกิดเศรษฐาวันที่14หลุดออกจากตำแหน่งสมมุติศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าเศรษฐามีความผิดนะไปแต่งตั้งพิชิต นะซึ่งเคยติดคุกคดีละเมิดหน้าศาลมาเคยโดนลบชื่อจากสภาทนายเนี่ยเป็นการแต่งตั้งคนที่ มีปัญหาเรื่องจริยธรรมสมมติว่าหลุดจากตำแหน่งปุ๊บเนี่ย นะนโยบายพรรคเพื่อไทยจะเป็นยังไงนะครับนะใครจะมาเป็นนายกเขาจะยอมแจกไหมไอ้ 4-5 แสนล้านอันนี้ก็พี่น้องประชาชนเขาก็ระวังอยู่ หลายคนก็ถามว่า เศรษฐาเนี่ยนะฮะวันที่14สิงหาจะหลุดจากตำแหน่งหรือไม่ มันก็เป็นไปได้นะที่จะหลุดจากตำแหน่ง นะครับมันเป็นไปได้เหมือนกันที่จะหลุดจากตำแหน่งเพราะอะไรเพราะแม่งก็เสียวอยู่นะ แต่งตั้งใครไม่แต่งตั้งดันเสือกไปแต่งตั้งพิชิตเข้ามาซึ่งพิชิตเนี่ยมันก็เคยติดคุกคดีละเมิดอำนาจศาลฉายาก็คือทนายถุงขนมจุกรู <laughs> คนเรานี่แม่งทำอะไรไว้นะ ผ่านไปกี่ปีแม่งก็ตามหลอกหลอนเนี่ยเหมือนกับคุณพิชิตเนี่ย นะไปใกล้ชิดกับนักการเมืองที่ชื่ออะไรชื่อทักษิณหรือพี่เหลี่ยมของผม ไปใกล้ชิดกับคุณทักษิณไปเป็นทนายคนดังคนใหญ่คนโตนะดันไปมีปัญหาเรื่องถุงขนมไปถึงแม้ตัวเองไม่ได้เอาไปให้ลูกน้องหรือใครเอาไปให้เนี่ย ศาลก็มองว่าเรามีส่วนเกี่ยวข้องแม่งก็ซวยหมดอนาคตกัน เรื่องอะไรที่มันดูแปลกๆเทาๆนี่เราก็ต้องระวังนะอย่างพี่เดย์เนี่ยไม่มีนะครับเรื่องวิ่งเต้นล้มคดีอะไรไม่มีแล้วครับ นะ มีแต่ว่าเมาวายแล้วล้มหกล้มเนี่ยมีถ้าเมาวายแล้วหกล้มเนี่ยพี่เดย์อาจจะมีแต่ประเภท นะวิ่งเต้นล้มคดีไม่ไหววิ่งพี่เดย์ก็ไม่ไหวแม่งแก่แล้วเดินก็จะไม่ค่อยไหวนะ เพราะฉะนั้นพี่เดย์ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องวิ่งเต้นก็ไม่ค่อยได้เพราะเต้นไม่ค่อยเก่ง นะครับนะพี่เดย์ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องวิ่งเต้นล้มคดีอะไรต่างๆนะคดีแม่งก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ อย่างมากก็โดนฟ้องหมิ่นประมาท ไม่มีอะไรแล้วครับ นะครับไอ้เรื่องฟ้องหมิ่นประมาทใครแม่งอยากจะฟ้องก็ฟ้องไปมันไม่ติดคุกหรอกอย่างมากก็เสียค่าปรับไป นะรับสารภาพก็ 5,000 10,000 นั่นว่าไปสู้คดีไปก็อย่างมากสัก 5-6 หมื่น เต็มที่ก็100,000 ศาลก็สั่งใช้ ก็หาเงินหาทองมาจ่ายไปเพราะว่ารายการจัดรายการแม่งก็ไปไงพาดพิงคนนั้นคนนี้บ้างก็เรื่องธรรมดา นะครับนะเอาฮาเอาอะไรต่างๆมีมุกบางคนก็เสียหายก็ฟ้องเราก็ไม่มีปัญหาไม่ติดคุกนะครับ นะถ้าผมจะมีคดีก็มีอย่างเดียวคือหมิ่นประมาทนะครับนะ เข้าใจนะครับ